คร e ด t ินเดอะชาร h เด o ร์ออฟเดอะมอลท n นนะคะเราก็เจอกอกเซบาเตียนอีกแล้วนะก็มาหาเขาตามตามครีได้เลยนะคะไป จะดูว่าเราแต่งตัวสีเขียวนะคะวันนี้เพื่อเราพอเรามาเจอหนุ่มซิลิทรินนั่นเองอันนี้ก็จะข้ามไปนะคะเพราะว่าเซบาสเตียนเนี่ยเขาได้ข่าวว่ามีลูกน้องของแลนล็อกเนี่ยอยู่แถวๆภูเขานะคะก็เลยมาชวนเราให้ไปดูหน่อยโอเคค่ะ ไปจ้าไปจ้าอุ้ยผิดทางจ้าข้างหน้ามันมีคนนะแต่ว่าเดี๋ยวรถเมล์จาไม่สู้นะคะจะ จะแอบแล้วกันเพื่อความรวดเร็วของคลิปนะคะอุ้ยตายแล้วมันโป้มากเลยอืม โอเคหนีมาได้แล้วค่ะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องสู้นะคะบังคับสู้กับเราไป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  อันนี้กดเดยวเราก็ต้องเห็นบังคับเห็นและ อันนี้เข้าไปเก็บของได้นะคะอย่าลืมเปิดลงมมดนี้มีคนตายด้วย่ะเป็นจดหมายจากกระทรวงเวทมนต์นะคะเกี่ยวกับเหมือนประมาณว่าเรื่องค้าขายไก่ถึงอะไรสักอย่างนี้แหละไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ เจอแล้วนะโอเคแล้วก็อย่าลืมเซวาร์ปรลอกก่อนเซบาสเตียนๆๆเพื่ออะไรทำไมคุณถึงระมัดระวังละ่ะฉันรู้ว่าคุณโกรธและผิดหวังคือเซบาสเตียนเลียเก็บล็อกก็สและรู้แล้วชื่ออะไรล็อกกอ็ส ก็เป็นเพื่อนของคุณเหรอเราก็จะบอกว่าเออพอแล้วคุณต้องฟังฉันเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะแบบผ่านไปตรงนี้ไปได้นะคุณฟังฉันคือร o ด็อกอะเขาเขารู้เกี่ยวกับข้อมูลของแลนด์แลเราก็ต้องพึ่งพาเขานะคะถึงคุณจะเกียดเขาก็ต้องฟังประมาณนั้น ไหไปหาเข้าไปข้างในแล้ว So far, so good. Charming. Spiders, how fitting. Oh ได้ยามาตั้งคว่หนึ่งโอ้ยใหญ่สองชั้นด้วยนะคะ ล่าตรงนี <S <S ้มีหนึ่งกล่องนะคะอมกแล้วขยันมากันจริงๆ แมงมุมแพ้ไฟนะคะพยายามใช้ใช้คาถาไฟไว y Why, why? ไม่แล้วจะขออนุาตกินยาเลยใส่ฟ้าฟาดไปอันนี้มันติดจักใยนะเอาอยักใยออกก่อน หนึ่งสองแล้วก็หลังสามเสร็จแล้ว <c oughs> อไปแล้ยโอ้โหมาแล้วจ้าตัวพอ่อตัวมัมตัวตัวตัวเ้า กว่าจะตายตรงนี้นะคะมันจะเหมือนในในคลิเปนเลยที่จุดไปแล้วลูกปั้นมันจะหันมานะนี่อย่าลืมเอาเก็บของนะคะโอ้โหได้ยาขวดน,น้ำตาจะไหลซ่อมรีเพลโรซ่อมได้ทุกอย่างนะคะเก่งกว่าพี่เบอร์ดิก ากมาแล้วก็ใช้เดวิโอโซนอันนี้ก็ขึ้นไปอาของได้นะคะมีแต่ขวดยาทั้งน้นเลยมันพยายามจะบอกเราว่าเดี๋ยวแกได้ปปสู้วิกแน่ๆ <S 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 Well, well, <laughs> อะไรนะเลวเตียนบอกว่าฉันหอบมากเลยตอนขึ้นบันไดแต่ว่าคุ้มค่าที่เห็นวิวนี่วิวสวยแล้วหอนนี้วิเจอจดเป็นเหมือนดรี่ของอิซาเบลลานะคะ,ะฉันมีความรู้สึกฉันรู้สึกมีมีความสามารถขึ้นทุกวันความตั้งใจของฉันจำนว,นวนวิญญ,ญาณที่ฉันช่วยเหลือ แลาฉันพ้นพบเป็นมลนี้เองก็ยืนยันว่าสิ่งฉันทำนั้นถูกต้องเออมันไม่ใช่ปัสะจาความเสี่ยงแต่ฉันรู้ว่าฉันรู้สึกว่าความเสี่ยงนั้นคุ้มค่านะคะอยอดหน้าสุดท้ายอิสซาเบโลา่าก็เป็นใมน่มดสายมืดนะคะ ข่าวดีหรือเปล่ารายการบันทึกนี้ดูหน้าฟังเป็นดูหน้าเป็นห่วงโอเคดูบ้ายอยากอันนี้เหมือนกันนะคะจุดไฟรา้ตั้า56บาท โอเคก็มีสามที่นะคะคือตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็ตรงที่เราเพิ่งเราเปิดไปยิงเวทมนต์ธรรมดาได้เลยมี นสถานที่ฝึกเวทโบราณของอิสซาเบลล่านะคะคือสถานที่ฝึกเขาเยอะมากเลยนะมีหลายที่จริงๆอ่าเป็นบันทึกของอิสซ,ซาเบลล่าอีกแล้วนะคะเอ่อฉันผิดได้ยังไงอาจารย์ใหญ่จะไม่ช่วยฉันอาจารย์ใหญ่คือผู้หญิงที่ในสี่คนที่เป็นผู้หญิงนะคะเป็นคืออาจารย์ใหญ่นะคะฉันได้เรียนรู้ว่าฉันไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยฉันเป็นแมวที่ทรงพลัง ฉันจะไม่ยอมให้เวทมนตของฉันเนี่ยอยู่เฉยๆฉันจะต้องหาคนเนี่ยมามาสืบทอดต่อค่ะประมาณนั้นว,ว่าเขาอยากจะหาคนมาสืบทอดต่ออืม อ่าเจอแล้วพิ้นส่วนภาพที่หายไป <Okay. S 2> พอได้ภาพแล้วเราก็ออกจากที่นี่นะคะเอาภาพไปต่อไปต่อเข้าที่เธอ่ะเออไปต่อเข้ามันจะกลายเป็นรูปภาพนี่ค่ะเราก็เอาภาพเนี่ยไปแปะ ส่วนที่สามครบแล้วแล้วรีบเอาไปติดซี่อย่ให้ฉันกรองมันคือผ้าพอาแล้วอ่านเพนสี น่าจะเป็นความทรงจำของอิซาเบลล่านะคะนี่ฉันเอาน้องชายกลับมาให้พ่อไม่ได้แต่ฉันสามารถ ให้ความสงบความสุขปะกับพ่อได้นะให้ความอ่ะเอ้ยชอ็ชอตนี้คือเป็นความทรงจำของศาสตราจารย์ผู้ชายบนที่สองอะค่ะ <Is adora. S 1> กลับมาไอตรงคัดซีตรงเน,นี้ยเราเมจันจขอขอข้ามไปเลยนะคะ <'ve> เซเบเตียนเนี่ยพอเห็นว่าอิซาเบลลาเอาความทุกข์ออกจากพ่อได้นะคะเซเบเตียนก็เลยอยากได้ไอ้คาถาตัวเนี้ยไปช่วยแอนนะคะไปช่วยน้องสาวของเขานนั่เองแต่เราอะยังแปลกใจว่าเออมันเป็นความทรงจําที่แปลกเพราะว่าเราเหมือนเราเคยเห็นความทรงจำตอนนี้มาแล้วแต่เซเบเตียนอะคือเขาก็ไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่นะคะ ลเซเบเตนก็บอกว่าเราอะสามารถทำได้ก็คือสามารถช่วยออเอเเบลช่วยช่วยแอนได้โดยการใช้คาถาที่อเอเซเบลลาใช้นั่นเองนะคะเซเบเตียนอะไล่ให้เราอะไปเรียนกับอาจารย์อาจารย์ผู้หญิงอะอาจารย์ใหญ่อะคะ่ะ ให้เขาสอนคาถานี้กับเราเพื่อที่จะไปช่วยแอนนั่นเองนะคะก็เคล็ดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะภาพต่อเข้าด้วยกันเรียบร้อยค่ะ